สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน อยู่ผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ วันนี้มาดูความอลังการของระบบโซล่าเซลล์หันตามตะวันนะครับ ของวัดดอยหลังถ้ำ ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนนะครับ นี่ก็สร้างมาตั้งแต่ปี 2563 นะครับ นะโดยมีคณะกฐินครับช่วยกันสมทบทุนนะครับสร้าง เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ จุดนี้นะครับ ก็ถวายในปี 2564 ได้ยินเสียงพัดลมอยู่ด้านในนะครับ ก็ล็อกกุญแจไว้เรียบร้อย ขอส่องดูนิดนึงครับ โอ้โห มีไวฟงไวไฟด้วยครับ ตู้สีเหลืองน่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ เป็นระบบตามตะวัน หันไปพร้อมๆกัน มีน้ำพร้อมสายยางไว้ทำความสะอาด ใช้แกนหมุนแบบนี้ครับ นะแล้วก็มีคันชักคันส่งแบบนี้เลยนะครับ ใช้มอเตอร์ตัวเดียว บังคับไปทั้งหมดครับ ได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงานครับ อย่างที่บอกครับมันก็จะทำงานทุกช่วงเลยนะครับ ที่มีคำสั่งจากกล่องตัวนั้นครับ เป็นไฮดรอลิกไฟฟ้า แผงมีเยอะมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 ตรงกลางนี่20 แผงนะครับ นี่ก็กล่อง control 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้ก็จะเป็น 18 แผงครับ มีแผงเล็กๆ เอาไว้ทำตัวควบคุมครับนะให้หันตามตะวันนะครับ ใครที่ศึกษางานแบบนี้อยู่นะครับ ก็คงจะรู้ว่ามันหลักการทำงานมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าแผงไหนโดนเงาบังครับนะแผงที่ไม่โดนบังก็จะมีไฟเยอะกว่าครับ หลักการมันไม่มีอะไรมากเลยนะครับ นี้ 20 แผง ดูชุดหลังนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีก 20 ครับ 40 56 แผงครับ นี่เป็นแผงสองหน้าด้วย โอ้ มีรอยร้าวนะครับ แล้วด้านหลัง ไม่รู้ไปโดนอะไรนะครับ ก็ถือว่ามาสำรวจด้วยนะครับ ว่าแผงมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แผงนี้นะครับเป็นแผงกระจก ผมเคยซื้อมาใช้อยู่ครับ เวลามันโดนลูกหินโดนอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็จะร้าว ข้อดีก็คือว่ามันรับแผงได้ทั้งสองด้านครับ แสงเข้าด้านล่างก็ได้ นี่มีรอยร้าวเหมือนกันครับ โอ้ ดูว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับ อยู่ที่การยึดด้วยหรือเปล่า เวลาโดนลมแรงๆนะครับ มันจะกระเพื่อม แผงมีการบิดหรือเปล่านะครับ มีรอยร้าวแบบนี้ เอาละก็พามาชมเท่านี้ละกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ